แกะ Hacipupu มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร อยากได้ ตัวนี้ Lovely Piggy พี่นิมบอกว่าอยากได้ตัวไหนนะ
มันหลายตัวจำไม่ได้
อืม ไม่เป็นไร
อยากได้ Secret
Secret เลยนะ ครั้งก่อนก็ได้ Secret แล้ว แต่ว่าหนูอยากได้ตัวนี้ Lovely Piggy มาแกะกันเลย ฉีกเลยนะ
อืม
ฟินนะ ไม่สุด
อะไร
แป๊บหนึ่ง ได้แล้ว
เป็นอะไร
มาแกะได้แล้ว อุ้ยแบบ น่ารักมาก
ไม่เอา ไม่
ลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร ให้ดูก่อน มันเป็นโฟมอย่างเงี้ย ได้ตัวอะไรอ่ะ อุ๊ยนั่นน้องหมา ตัวอะไรเนี่ย อืม ได้ Lucky Puppy ตัวนี้ น่ารักมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การให้ดู น่ารักมาก น่ารักสุดๆ น่ารักสุดๆ มีอะไรอยู่เนี่ย
เอามาดูหน่อยนะ
แป๊บนึง หางแบบสมจริงมาก อุ๊ย มันอาจจะแกะปลอกคอ มันแกะปลอกคอได้ จะบ้า น่ารักมากอ่ะ ไม่ได้มันคืออะไรนะ
Hacipupu
อ๋อ Hacipupu ดูสลับกับอันที่มันหนีบประมาณ น่ารักมาก
มัน เดี๋ยวเมมจะเต็มไม่ได้พอแล้ว
บ๊ายบาย เดี๋ยวมันเต็ม